กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่าน มาพ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องทางช่องแก่นกินชมมือเก่าเลยพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวกับปลากระป๋องลองเบิ่งพี่น้องนี่ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง บ่ได้ปรุงเด้อพี่น้อง แล้วก็กินกับมาม่าพี่น้อง ลองกินกับมาม่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแต่เขาเจ้ากิน คือสิเป็นตาแซ่บเด้อเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาลองกินนำกัน ลูกโดดลูกโดดแจ่มเลยบ่ต้องหั่น มามาพี่น้อง มาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้น มาเด้อพี่น้องพี่น้อง รสเขาเข้มข้นอยู่แล้วพี่น้อง ลองกินกับมาม่า ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง โอเค แซ่บ ปลากระป๋องเป็นโตเป็นโตเลยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆนั่นปลากระป๋องแบบนี้ แซ่บแซ่บ สุดยอด พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอด มีปลากระป๋องใส่บะหมี่ด้วยพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้อง เนี่ย ตัวง่ายปลากระป๋องอะไร โอ้ยคักคักพี่น้องเข้มข้นขนาด ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ น้ำกัน โอ้ยสุดยอดอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ปลากระป๋อง ต้มมาม่ากับปลากระป๋องกินกับข้าว จังซี่เลยพี่น้องแซ่บอยู่แซ่บอยู่ลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่แม่นตัวพี่น้องลองเบิ่งเลยครับเอา จะได้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแก่นกินชมในเด้อพี่น้องจังได้เลยขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปน้องพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง คอยติดตามว่าผมจะนำเอียงมาเสนอเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความสุขอย่ามาไก่ความไข่อย่ามาเวียนลำลำเรื่อยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ